Myrtles Plantation คฤหาสน์อาถรรพ์ ณ ดินแดนทางใต้ของสหรัฐอเมริกา ในรัฐลุยเซียนา คฤหาสน์สีพาสเทลสดใสในสถาปัตยกรรมแบบแอนติเบลลัม อันงดงามตั้งตระหง่าน ท่ามกลางแมกไม้ใหญ่ที่ทอดเงาราวกับแขนของปีศาจ และม่านหมอกที่ลอยอ้อยอิ่งยามเช้า ชื่อของมันคือ Myrtles Plantation หากมองเพียงผิวเผิน ที่นี่คือภาพสะท้อนความร่ำรวยมั่งคั่งในยุคก่อนสงครามกลางเมือง แต่หากคุณลองหยุดนิ่ง แล้วเงี่ยหูฟัง คุณอาจได้ยินเสียงกระซิบจากอดีต เสียงร่ำไห้ของวิญญาณ และเสียงฝีเท้าที่ยังคงก้าวเดินอยู่บนบันไดไม้นั้น แม้จะไม่มีใครอยู่ที่นั่นก็ตาม ที่นี่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในบ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในอเมริกา แต่เรื่องราวของมันไม่ใช่แค่ตำนานเล่าขานเพื่อความบันเทิง หากแต่เป็นบทบันทึกแห่งโศกนาฏกรรม ความแค้น และคำสาปที่ฝังรากลึกลงไปในผืนดินผืนนี้ ปฐมบทแห่งคำสาป ผืนดินชุ่มเลือด เรื่องราวอาถรรพ์ของเมอร์เทิลส์ไม่ได้เริ่มต้นที่ตัวบ้าน แต่เริ่มจากผืนดินที่มันตั้งอยู่ ว่ากันว่าคฤหาสน์หลังนี้ถูกสร้างขึ้นทับสุสานโบราณของชาวอินเดียนแดงเผ่า ทูนาคา ดั่งการปลูกสร้างความสุขสบายบนความทุกข์ระทมของเจ้าของพื้นที่ดั้งเดิม นี่อาจเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งคำสาปแรกที่ถูกหว่านลงไป ก่อนที่เลือดและน้ำตาของทาสจะกลายเป็นปุ๋ยหล่อเลี้ยงให้อาถรรพ์เติบโต คฤหาสน์นี้สร้างขึ้นในปี 1796 โดยนายพลเดวิดแบรดฟอร์ด แต่ยุคที่สร้างตำนานสยองขวัญที่โด่งดังที่สุด เริ่มต้นขึ้นเมื่อครอบครัววูดรอฟเข้ามาเป็นเจ้าของ ตำนานโคลอี้ ทาสผู้มอบความตายในขนมเค้ก เรื่องเล่าโด่งดังและน่าพะพรึงกลัวที่สุดของเมอร์เทิลส์คือเรื่องราวของทาสสาวนามว่าโคลอี้ โคลอี้เป็นทาสรับใช้คนโปรดของคลาร์กวูดรอฟผู้เป็นเจ้าของคฤหาสน์ในขณะนั้น ว่ากันว่านางมีความสัมพันธ์ลับๆกับเขา แต่นิสัยที่แก้ไม่หายของโคลอี้คือการชอบแอบฟังเรื่องราวต่างๆ ที่เจ้านายคุยกัน วันหนึ่ง คลาร์กจับได้ว่าโคลอี้กำลังแอบฟังบทสนทนาทางธุรกิจของเขา ด้วยความโกรธจัด เขาได้ลงโทษนางอย่างแสนสาหัส ด้วยการตัดใบหูของนางทิ้งไปหนึ่งข้าง เพื่อปกปิดบาดแผลและความอัปยศ โคลอี้จึงเริ่มสวมผ้าโพกหัวสีเขียวตลอดเวลา แต่ในใจของนางนั้นคุกรุ่นด้วยไฟแค้นที่รอวันชำระ โคลอี้วางแผนที่จะกอบกู้ชื่อเสียงและความไว้วางใจกลับคืนมาอีกครั้ง นางไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใคร แผนของนางคือการใส่ยาพิษอ่อนๆลงในขนมเค้กวันเกิดของลูกสาวคนโตของคลาร์ก โดยใช้ใบของต้นยี่โฮ ซึ่งมีพิษร้ายแรงและขึ้นอยู่มากมายในบริเวณคฤหาสน์ นางหวังว่าเมื่อเด็กๆล้มป่วยลง นางจะเป็นคนเข้าไปดูแลรักษาจนหายดี และจะกลายเป็นฮีโร่ในสายตาของเจ้านายอีกครั้ง แต่แผนการผิดพลาดอย่างมหันต์พิษของใบยี่โห่รุนแรงเกินกว่าที่นางคาดคิด ซาร่า ภรรยาของคลาร์กและลูกๆอีกสองคนของเขา ได้กินเค้กอาบยาพิษนั้นเข้าไป และเสียชีวิตลงด้วยความทุกข์ทรมาน มีเพียงคลาร์กคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้กินขนมเค้กชิ้นนั้น เมื่อเหล่าทาสคนอื่นๆ รู้ความจริง พวกเขากลัวว่าจะต้องโดนลงทัณฑ์ยกครัว จึงได้จับตัวโคลอี้แขวนคอจากต้นไม้ใหญ่ ร่างของนางถูกถ่วงด้วยหิน และโยนทิ้งลงสู่แม่น้ำมิสซิสซิปปี วิญญาณของโคลอีไม่เคยได้ไปสู่สุคติ นางยังคงวนเวียนอยู่ในคฤหาสน์นี้ ผู้มาเยือนหลายคนอ้างว่าเคยเห็นร่างของผู้หญิงที่สวมผ้าโพกหัวสีเขียวปรากฏตัวตามที่ต่างๆ บางก็ได้กลิ่นเค้กที่อบอวลขึ้นมาอย่างปริศนา หรือได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ในยามค่ำคืน วิญญาณบนขั้นบันได การตายของวิลเลียมวินเทอร์ โศกนาฏกรรมไม่ได้จบลงแค่ในยุคของตระกูลวูดรอฟ ต่อมาในยุคของตระกูลวินเทอร์ ก็เกิดเหตุการณ์นองเลือดอีกครั้ง ในปี 1871 วิลเลียมดรูวินเทอร์ ทนายความผู้เป็นเจ้าของคฤหาสน์ในขณะนั้น ถูกชายแปลกหน้ายิงที่บริเวณหน้าอกบริเวณระเบียงหน้าบ้าน ด้วยลมหายใจเฮือกสุดท้าย วิลเลียมพยายามตะเกียกตะกายกลับเข้ามาในบ้าน เขาคลานขึ้นบันไดใหญ่ไปหาภรรยา แต่แล้วก็สิ้นใจลงบนขั้นที่ 17 ของบันไดนั่นแหละ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พนักงานและแขกที่มาพักต่างได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ของผู้ชายที่กำลังเดิน หรือคลานขึ้นบันไดอย่างช้าๆ แล้วเสียงก็จะเงียบหายไปเมื่อถึงขั้นที่ 17 เสมอ บางคนถึงกับรู้สึกได้ถึงร่างที่มองไม่เห็นเบียดผ่านไปบนบันไดนั้น สร้างความขนหัวลุกให้กับผู้ที่ได้สัมผัส ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอื่น ๆ กระจกและเปียโน อาถรรพ์ของเมอร์เทิลส์ไม่ได้มีเพียงวิญญาณของโคลอีและวินเทอร์ แต่ยังเต็มไปด้วยปรากฏการณ์แปลกประหลาดอีกมากมาย กระจกต้องสาปในห้องโถงของคฤหาสน์มีกระจกบานใหญ่เก่าแก่บานหนึ่งตั้งอยู่ ตำนานเล่าว่า หลังจากที่ซาร่าและลูกๆเสียชีวิต กระจกบานนี้ไม่ได้ถูกคลุมผ้าไว้ตามธรรมเนียม ซึ่งเชื่อว่าจะป้องกันไม่ให้วิญญาณผู้ตายถูกกักขังไว้ทำให้วิญญาณของซาร่าและลูกๆถูกขังอยู่ในนั้นจนถึงทุกวันนี้ ผู้คนมักจะเห็นรอยมือเล็กๆ ของเด็กปรากฏขึ้นบนกระจกนั้น แม้จะเช็ดทำความสะอาดไปกี่ครั้งก็ตาม บางทีก็เห็นเป็นเงาร่างของคนรางๆสะท้อนอยู่ในนั้น เปียโนที่เล่นเอง แกรนด์เปียโนในห้องดนตรี มักจะบรรเลงเพลงเดิมซ้ำๆด้วยท่วงทำนองที่แสนเศร้าโศกขึ้นมาเองในยามดึกสงัด โดยที่ไม่มีใครแตะต้องมัน วิญญาณของเด็กๆ มีผู้พบเห็นวิญญาณของเด็กๆ วิ่งเล่นอยู่บนระเบียง หรือได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักแว่วมาตามลม วิญญาณของทาสคนอื่นๆ นอกจากโคลอี้แล้ว เชื่อกันว่ายังมีวิญญาณของทาสอีกนับไม่ถ้วนที่ยังคงวนเวียนรับใช้เจ้านายของตนอยู่ในบ้านหลังนี้ บางก็ว่าเป็นวิญญาณของหมอผีวูดู ที่เคยทำพิธีกรรมในบริเวณนี้ ข้อเท็จจริงหรือเรื่องเล่า แม้เรื่องราวของโคลอี้จะเป็นที่เล่าขานกันอย่างแพร่หลาย แต่นักประวัติศาสตร์กลับไม่เคยพบหลักฐานใด ๆ ที่บ่งชี้ว่า มีทาสชื่อโคลอี้อยู่จริง และบันทึกของครอบครัววูดรอฟก็ระบุว่า ซาร่าและลูกๆเสียชีวิตจากไข้เหลือง ไม่ใช่ยาพิษ แต่การไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จะลบล้างประสบการณ์ส่วนตัวของผู้คนนับร้อยนับพัน ที่ได้สัมผัสกับความผิดปกติในบ้านหลังนี้ได้จริงหรือ หรือบางที เรื่องเล่าอาจถูกบิดเบือนไปตามกาลเวลา แต่พลังงานแห่งความทุกข์ทรมานและความตาย ยังคงตราตรึงอยู่ไม่จางหายไป ทุกวันนี้ Myrtles Plantation ได้เปิดเป็นโรงแรมและร้านอาหาร ให้ผู้กล้าได้เข้าไปท้าทายและพิสูจน์เรื่องราวด้วยตนเอง มันยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามท่ามกลางเงาไม้ แต่ความงามนั้นกลับซ่อนเร้นรอยแผลแห่งอดีตเอาไว้ รอยแผลที่ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา บางทีคืนที่คุณเข้าพัก อาจเป็นคืนที่เปียโนบรรเลงเพลงเศร้าให้คุณ อาจเป็นคืนที่คุณได้เห็นรอยมือเล็กๆ บนกระจก หรืออาจเป็นคืนที่คุณได้พบกับสตรีในผ้าโพกหัวสีเขียว ที่กำลังมองหาใครสักคน ที่จะรับฟังเรื่องราวความแค้นของเธอ